สวัสดีครับคำถามจากทางบ้านเรื่องมือขวานะครับว่าเวลาเราฝึก Speed Picking เนี่ยเราควรจะฝึกแบบผ่อนคลายตั้งแต่แรกเลย หรือว่าเราจะฝึกให้มือเราเนี่ย เกร็งนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้เขาเรียกว่าอะไร no pain no gain เหมือนเล่นเบสเนาะพอมันเกร็งปุ๊บเราหยุดฝึกแล้วมันก็จะพัฒนาแล้วเราจะหายเกร็งหรือเปล่านะครับอ่าโอเคผมเคยผ่านมาทั้งสองรูปแบบนะครับวิธีการทั้งสองรูปแบบนะครับก็เลยรู้ว่า ความแตกต่างของทั้งสองแบบเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะฝึกให้ผ่อนคลายตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่าเราต้องหาวิธีการหน่อยนะครับไอการเล่นแล้วให้มันมันเกร็งในช่วงแรกแล้วเราแบบหยุดฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อมันเกิดการกระตุ้นเนี่ยมันก็เป็นวิธีการ warm up อย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ไม่ควรทำแบบบ่อยนะฮะอ่า นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการเอาวิธีการที่ผมใช้ก่อนแล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีมากๆนั่นก็คือ อันดับแรก Speed Picking เนี่ย single note เนี่ยผมจะใช้ประมาณถึงข้อมือในการเล่นนะฮะอ่าข้อมือแต่ถ้ามีการข้ามสายด้วยบางทีผมก็จะใช้ข้อศอกในการช่วยดีดนะฮะคือในในในการใช้แต่ละข้อต่อในการเล่นเนี่ยเราต้องรู้ปริมาณในการขยับมันก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่เราเรา เราเข้าใจถึงการขยับที่มากขนาดนี้ในการหยิบจับต่างๆเนาะแต่ว่าการขยับที่เล็กเพื่อที่จะให้มันทำงานอย่างเช่นเราขยับศอกเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงปลาย pick เราเนี่ยมันขยับ นะมันขยับค่อนข้างกว้างถูกไหมฮะดังนั้นถ้าจะให้มันขยับแล้วแคบเนี่ย มันจะขยับแค่นิดเดียวเท่านั้นเองของข้อศอกนะฮะแต่ผมไม่ขยับข้อมือกับข้อนิ้วเลยนะฮะ นี่คือขยับข้อศอกอย่างเดียว อะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ข้อศอกมากนะฮะข้อมือก็จะเป็นการขยับแบบนี้นะ แล้วเสียงมันไม่ต่างกันเพราะว่าอะไร มันจะมีปัจจัยของมือขวาอีกหลายอย่างที่เราจะต้องเข้าใจคือความลึกของ pick นะฮะกับความเร็วสัมพันธ์กันอย่างที่เราเล่นช้าๆเนี่ยเราสามารถดีดลึกดีดลึกได้ อย่างสังเกตนะฮะนี่ความเร็วนี่ pick ผมช้อนเข้าไปลึกจน pick จนสายเนี่ยติดติดนิ้วโป้งเลยนะฮะดีด ผมจะเล่นด้วยความเร็วขนาดนี้ถ้าเล่น pick ลึกขนาดนี้มันจะชัดนะฮะ แต่ถ้าเริ่มความเร็วขึ้นกว่านี้ผมจะค่อยๆถอย pick ออกมาให้ห่างจากสาย ให้เหลือแค่ปลายสาย ผมจะรู้สึกเหมือนกันเท่าเดิมนะเสียงก็ไม่ได้แตกต่างกันถูกไหมฮะแต่เร็วขึ้นสังเกตนะฮะ นี่ลึก อันนี้ตื้น ไม่งั้นถ้าผมดีดเร็วขึ้นแล้วผมใช้ pick ลึกอ่ะมันจะกลายเป็นแรงกระแทกแบบนี้นะ ซึ่งถึงจะจับ pick เบาขนาดไหนอ่ะ แต่ว่าด้วยความความไวของการดีดมันจะมีแรงเหวี่ยงของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะฮะเพราะว่าเวลาเราดีดเนี่ย คือช่องตรงนี้เราสามารถดีดได้หมดเลยนะกีตาร์เนี่ยนะครับให้ให้เสียงที่มันแตกต่างกันนะตรงนี้ก็ดีดได้นะครับ ถ้าเสียงแตกมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ถ้าเสียงคลีนจะชัด นะ มันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจถ้าเราเข้าใจวิธีการ control เนี่ยมันดีดตรงไหนก็ได้นะครับแค่เราฝึกให้มันชำนาญเท่านั้นเองนะฮะซุ้มเสียงมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมโอเคส่วนข้อนิ้วเนี่ยนะครับผมจะใช้การขยับเต็มที่ก็ถึงโคนนิ้วตรงนี้ฮะในการเล่น เนี่ยตรงนี้ใช้โคนในการขยับนะฮะเห็นไหมสังเกตว่าผมสามารถที่จะทำลักษณะ vibration ได้นะเห็นไหมทำให้มันสั่นนะฮะ มันจะแตกต่างกับที่เราไปขยับมันจะสเปะสปะมากแต่ถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อมันสั่นได้เนี่ยมันจะขึ้นลงอย่างเป็นเป็นระเบียบนะฮะเหมือนเหมือนคลื่นเท่าๆกันเหมือนกินไส้กรอกอีสานนะฮะที่มันลูกมันเท่าๆกันนะ <laughs> อ่านะฮะข้อมือเหมือนกันดังนั้นเราต้องเข้าใจวิธีการสร้าง vibration ของแต่ละข้อก่อนยิ่งข้อใหญ่มันยิ่งยากเพราะว่าเราจะไม่ถนัดเรื่องของการใช้ข้อใหญ่ในการ control ความเล็กของมันนะครับผมทีนี้พอเราเล่นแบบผ่อนคลายแล้วก็เล่นถ้าเราเล่นช้าๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการยืดหดยืดหดแบบช้าๆเลย เราถึงต้องฝึกทุก tempo มากกว่าจริงๆไม่ต้องไล่จากช้าไปเร็วก็ได้เราเราเล่น tempo ไหนเราก็หาวิธีการเล่นกับ tempo นั้นแต่จริงๆเราควรจะเล่นแบบผมจะ random ก็คือบางทีก็ เร็วบ้างช้าบ้างเพื่อเช็คดูว่าแต่ละ tempo เนี่ยเราสามารถ control มันได้ได้ดีแค่ไหนนะบางทีก็เล่นกับ backing track ช้าๆดูมั่ง เนี่ยถ้าช้ามากๆเนี่ยผมก็จะลง pick ลึกหน่อย เพราะว่าการออกแรงที่เบาของผมเนี่ยถ้าเราไปจับ pick บางๆโน้ตมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราลง pick ลึกหน่อยแล้วก็ หาจุดสมดุลคือจุดจุดปล่อยสายให้มือมันแบบผ่านไปเลยโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับถ้ามือเราอยากเบาเนี่ยเราต้องหาจุดสมดุลของการจับ pick นะความเร็วให้สัมพันธ์กันแล้วก็ความตื้นลึกหนาบางความเฉียงของมันเนี่ยตัวแปรมันเยอะนะความเฉียงมันก็อยู่ที่ pick ด้วย นะ ที่เหลือคือการจัดการรูปแบบละนะครับการข้ามสายอะไรพวกนี้มันจะมีเทคนิคอยู่นะแต่ว่าการขยับของมือขวาก็จะประมาณนี้ครับเราผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า spring muscle ขึ้นนะฮะอ่าผ่อนคลายไปเรื่อยๆผ่อนคลายไปเรื่อยๆจัดชุดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถที่จะเล่นโดยใช้ vibration ของนิ้วอย่างเงี้ยของข้อมืออย่างเงี้ยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้อะไรให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราสั่นได้เนี่ยเราจะทำแบบนี้ได้ อันนี้คือผมเอา pick เนี่ยแตะแตะสายไว้แล้วผมก็เริ่มสั่น เห็นไหม สั่นบนสั่นล่าง แต่ถ้าเราสั่นเป็นลักษณะการดีดมันก็จะสั่นขึ้นลง มันก็จะมีตัวแปรของการแบบองศา pick อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้าแบบแตะเฉยๆแล้วสั่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม นะ อาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันผมว่าไม่มีใครพูดลักษณะแบบนี้ที่ผมพูดนะฮะเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมเกิดจากการศึกษากายภาพมาเป็นสิบปีแล้วก็ลองตกผลึกดูฝึกผิดฝึกถูกมานะครับแล้วก็ ออกแบบ ให้กล้ามเนื้อสามารถสร้างลักษณะแบบนี้ได้ทุกคนนะครับผมเชื่อว่ามันทำได้ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้มี vibration มาตั้งแต่แรกนะผมแต่ผม ใช้วิธีการศึกษาแล้วก็ ศึกษาวิธีการสร้าง vibration จนเจอว่าวิธีการแบบไหนสามารถสร้าง vibration แบบนี้ได้นะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับ vibration ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือซ้ายหรือมือขวาเนี่ยนะครับมันคือการขยับที่เล็กที่สุดของการการเล่นละของมือเนี่ยถ้าเราสร้าง vibration ได้เนี่ยผมว่านิ้วมันจะสามารถเนี่ยเร็วได้บนคอกีตาร์โดยที่เราไม่ต้องขยับมันเยอะครับเราก็ได้มีประสิทธิภาพเพราะ vibration ของผมเนี่ยมันจะ พอเราสร้างเป็นเนี่ยเราจะเริ่มสร้างให้มันมีกำลังของการสปริงนะครับเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราไปขยับแบบ มั่วซั่วเนี่ย vibration ไม่เกิดนะครับแล้วเราจะกลายเป็นการบังคับบังคับนิ้วให้ขยับแทนที่จะให้มัน เกิดความผ่อนคลายแล้วสร้าง vibration ขึ้นมานะครับในการเล่นนะฮะมันจะทำให้ tempo เสถียรกว่าเพราะเวลาเราขยับเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่า เลือกความเร็วในการขยับได้เห็นไหมเวลาผมขยับเนี่ยฮะนิ้วอื่นไม่มีไม่มีการกระดิกเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเวลาเราจัดรูปแบบหนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งเนี่ยเราก็แค่เหมือนกับหนึ่งทำช้าๆอย่างเงี้ยหนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งอ่ะ ชี้ก้อยนางก้อยชี้ก้อยนางก้อยชี้ก้อยนางก้อยชี้มันก็จะเหมือนแบบลูกสูบรถอะที่แบบมันก็ทำงานแยกกันสี่สูบเนาะประมาณนี้ครับผมโอเค นะครับ ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะครับผมใครที่สนใจเรียนตอนนี้มีโปรนะครับ แคปมานะฮะภาพนี้คือแต่ละโปรเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าวันไหนว่าผมอยากลดขนาดไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครโชคดีเห็นคลิปนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วได้เนื้อหาเกี่ยวเรื่องของกายภาพนะครับในทุกๆเทคนิคเนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อวิธีการสร้างร่างกายให้มันเป็นอย่างที่ผมเข้าใจเนี่ยมันคือวิธีการแบบไหนมันทำได้ทุกคนนะฮะมันทำได้ทุกคนผมเชื่อว่าคนบางคนเนี่ยทำได้โดยอัตโนมัตินะครับแต่บางคนเนี่ยทำไม่ได้เลยนะฮะผมเนี่ยเป็นคนที่ทำไม่ได้เลยในสมัยก่อนแล้วอยู่ๆก็มาทำได้ผมรู้ว่าวิธีการสร้างมันเนี่ยสร้างมาจากไหนโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ